ต่อไปนะครับ หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้นะครับ ข้อที่ หกสิบสองคำว่า too นะครับ T O O แล้วก็คำว่า so นะครับ ซึ่งแปลเหมือนกันนะครับ แปลว่าเกินไป แปลได้สองอย่างนะครับนะถ้าเกิดว่าแปลว่าเกินไป มีหลักการวางไว้ คือวางไว้หน้าคำคุณศัพท์ เช่นประโยคว่า he was too tired that he fell he fell asleep เขารู้สึกเหนื่อยเกินไปนะครับ ดังนั้นเขาจึงผล็อยหลับไป ก็วางไว้เหมือนกันเลยกับคำว่า so นะครับ ถ้าเกิดว่าแปลว่าเกินไป ก็เป็น he was so tired that he fell asleep ก็แปลเหมือนกันนะครับนะเขาเหนื่อยเกินไป เขาจึงผล็อยหลับไปเรียน Fly with English นะครับ กับคุณครูอภินันท์กันนะครับนะ หน้า หกสิบสอง Speaking นะครับ ทักษะการพูด เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะครับนะเขามีคำกริยามาให้คำว่า stand up นะครับ ซึ่งแปลว่ายืน touch นะครับ T O U C H แปลว่าสัมผัส C A T C H นะครับอ่านว่า catch แปลว่าจับนะครับ แปลว่าถือ P I C K นะครับ เว้นวรรค U P อ่านว่า pick up นะครับ แปลว่าหยิบ หรือแปลว่ามารับนะครับ ดูตามภาพนะครับนะลิงกำลังหยิบ ขอไปครับกำลังหยิบกิ่งไม้ P L A Y นะครับ อ่านว่า play แปลว่าเล่นนี่เล่นฟุตบอลอยู่ แล้วก็นี่คือบอลนะครับ บอลนี่ใช้ได้ทั้งวอลเลย์บอลทั้งลูกฟุตบอลนะครับ เรียกบอลหมดเลย ลูกเทนนิสนะครับ ก็เรียกบอล T H R O W นะครับ อ่านว่า throw แปลว่าขว้างนะครับ แปลว่าโยน ทีนี้มา play the games นะครับ มาเล่นเกมกัน นั่นก็คือทำตามคำสั่งนะครับ ถ้าทำตามคำสั่งผิดก็จะลงโทษอะไรประมาณนี้ Pex นะครับ คือนกแก้ว พูดขึ้นมาว่า Pex the parrot says ก็คือ Pex ซึ่งเป็นนกแก้วนั้นได้พูดขึ้นมาว่า Pex the parrot says นะครับ นกแก้วที่ชื่อ Pex นะครับนะพูดขึ้นมาว่า jump นะครับ จงกระโดดนะครับ พูดได้ใครฟังก็แล้วแต่คนฟังนั้นต้องกระโดดตาม Pex the parrot says นกแก้วที่ชื่อ Pex นะครับ ก็พูดอีกว่า don't sit down กรุณาอย่านั่งนะครับนะกรุณาอย่านั่งหรือห้ามนั่งนะครับนะ don't sit down.
แล้วทุกคนก็ทำตามนะครับนี่นะครับนะทำตาม Pick the parrot say ต่อนะครับ pick up the ball pick up the ball ก็แปลว่าหยิบลูกบอลนะครับหรือเก็บลูกบอลนะครับนะก็ทุกคนในภาพนะครับก็ต้องทำตามคือเก็บลูกบอล แล้ว Pig the parrot say Pig ซึ่งเป็นนกแก้วก็พูดต่อเองนะครับนะว่า don't touch your feet แปลว่าอย่าจับ เท้านะครับนะอย่าจับเท้า นั่นก็คือก้มลงไปได้นะครับนะแต่อย่าเอามือไปจับนิ้วเท้าหรือจับหลังเท้าอะไรประมาณนี้นะครับ และถ้านักเรียนดูตามรูปนะครับนะคนอื่นไม่จับเลยยกเว้นแซมนะครับนะนี่แซมก้มลงไปจับนิ้วเท้า ดังนั้นนะครับทั้ง บิลนะครับทั้งซูแล้วก็เมย์นะครับก็เลยพูดประโยคนี้ขึ้นว่า You're out Sam Sam เธอทำผิดกติกาตามคำสั่งแล้วนะครับนะ You are out แปลว่าเธอต้องออกจากการแข่งขัน หมายเหตุก็คือนะครับวงเล็บเพราะทำผิดกฎข้อห้ามนะแซม นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่คือสไตล์การแปลของครูนันนะครับ อาจจะแปลไวนิดนึงนะครับเน้นเสมอนะครับถ้าเกิดว่าลูกๆนักเรียนไม่เข้าใจก็ หยุดคลิปฟังหลายๆรอบนะครับนะถึงจะเข้าใจได้ดี จบนะครับหน้าหกสิบสองไปต่อหน้าหกสิบสามต่อครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ